นี่แม่เอ้ยฟังก่อนนะไผฟังเทศแล้วเหงานอนสิได้เกิดเป็นนกเขาโบหานเท่าเพิ่นว่ามา นำไผฟังเทศแล้วก้มหน้าสิได้เกิดเป็นบักหอย นะไผโศกันยามฟังธรรม สิได้เกิดเป็นนกมูสาลิกาเอียงมีแต่เทียงกันวนถึงกุกให้กลางเราละไผฟังเทศแล้วอิงเสาสิได้เกิดเป็นขี้เกียมมากับแก่อยู่รอฟ้า นั่นไผฟังเทศแล้วเฮ็ดนาบูดนั่นนาโอ้ยนั่นนาสิได้ผัวผู้เฒ่าเฒ่าคือนางน้อยอมิตา การฟังธรรมนั้นในเฮ็ดนาสีซุ่มซุ่มนอซุ่มซุ่มนอซุ่มซุ่มจังสิได้สู้ผู้น้อยเมียผู้นุ่มมากอดอุ่นคิงดีอยู่มุบ มุบมุบนายมนาม บัดนี้เอาระถึงกันหาฟังว่าจา สิเทศต่อ ขอเย็นเสือนทุกท่านสดับเรื่องเรื่องนิทาน คอยสิได้ก้าวตานถึงกำเนิดสุยสวกสกกะโปกลุงลังขี้เล่หลายกายสองเป็นมาลุมปุ่มเป่า นอเมียนกุยนอโซโคกโลกขี้หิดขี้กาเขื่อนมาโฮมเท่าแต่ผู้เดียว ปากกะปากเบี้ยวเบี้ยวโอ้ยเบี้ยวเบี้ยวดังไงหัวเหินตากะเลือน หนูกะลากระดูกค้างเงินวำจากแม่นกำเยียงนา เปลี่ยนมาแต่ผัดเกิดกำเนิดมาแล้วเดือดร้อนว่าเครื่องคอนเผาตะกูล นำ คอยสิเรามาตั้งแต่ผลเข้าเมื่ออยู่ในคันแม่มันฝันนา ประหลาดใจน้อจวนบา นะฝันว่าเขียนน้อมากว่าหมดจิตบุงจนพุงไข่ลาบเลือดไก่หมดตั้งกะสามใหญ่ผลว่าปานนั้นกะบ่พอ นะลาบเลือดงัวสามสี่หมอว่าย่อใส่จนหมดแปนเตือนขึ้นมาก็เลยหิวคิดอยากกินบ่มีแนวแนวว่ามันมีทอง เห็นอันใดใดแต่อยากน้ำลายไหลอยากแต่ก้อยว่าซอยใส่ใส่หมากนาว บ่ว่าตั้งแต่อิตภาพนั่นเนาะแม่เนาะผู้เทศก็อยากคือกัน แม่มันแสนปวดร้าวทนถูกทรกรรมนะเป็นน้ำแนวสุรกายว่าเพศภายอยู่ในท้องประคองตวนสิตายเมียนสิบเดือนจวนสิขอดแม่มันเจ็บนอปวดท้องแต่สิบมือว่าหวนหวน นำพอเมื่อมันออกพ้นแม่เลยขาดใจตายเกิดเป็นสายบ่คือเขาพอได้เอาเนาะไปเลี้ยงผู้ไก่เคียงมันตองจับบายอุ้มกอดหอดบ่กล้าเข้าใกล้ผู้ใดพ่อกะไม่เหมือน นำ แม่นไผไผก็ได้เอินว่ามนุษย์อัปปีเป็นกันนี้นอปะลางบาบาปกำน้ำตองพอมันปองนอปุ่นเลี้ยงข้าวเดียวกะตายจากหากแม่นปู่ย่าเฒ่าเอามาเลี้ยงมาต่อไป อยู่มาปู่ย่าได้ไว้สีบสังขารตาใหญ่เลยสงสารแนบเอาไปเลี้ยงเพียงว่าพ่อเขาได้ ตาใหญ่กะหมดหมอดหอดพ่อหลวงน้อแม่ป่าผู้มาเลี้ยงเจ้าต่อมัน ทางเอาอาหมูนั้นว่าเครือญาติสายโลหิตเขาก็เสียชีวิตว่าจากมันนอหมดเกียงผู้ได้เอาไปเลี้ยงก็พากันตายเจ็บบักตัวแสบผ่านพี่น้องให้สูญเศร้าว่าเผ่าพันธุ์ นับตั้งแต่มือนั้นมันก็เล่าจรจัดไปอาศัยอยู่น้ำวาดโมพระสงฆ์กระทรงบุญทานพระคุณก็เลยให้ มันหนีไปบ่เลี้ยงต่อก็แต่ความเดือดร้อนพระสงฆ์หอนบ่ถือการ มันก็เลยรนดันว่าออกเที่ยวหาขอเลาะไปตามคาเมว่าคำใส่กะนอนหันนะขอเอาขันเอาผ้าว่าเงินตาเบียบาทขอเทื่อนั้นเทื่อนี้ก็มีขึ้นมามากลาย ไว้ก็ไกลเป็นเท่าสังขารเล่าก็เลยอ่อนหลังก็กดเอวก็โค้งว่าโซลากว่าแต่หลัง นะเงินกะยัดใส่บังหอยกะสาบอัดไผทั้งไผไปไผมาเขียดอยากหาบนเก็บเมียน เฮือนบริสารวยถึงข้าวสวย จนสิแยงแย่งไปฝากเสียวไว้ หักษาให้ว่าเบิ่งดู นำ เสียวกะเลยบ่หัวาสาเหตุหายานานับแต่มันหนีป่าว่าห่างไกลไล่ลวงของทั้งปวงน้อมองเศร้าว่าสูญเสียปีปนคุยมั่งมีเกิดทุกโจรน้อมนเศร้า เอาเงินเจ้าไปจ่ายกิน นะจนว่าหมดตลอดสิ้นห้อยกระสาบเงินพามมันมาถามเอาคืนโลดเมื่อยมึนเยินเสือง ข้างละเด้อข้าวนี้บ่มีหยังสิแทนค่านะจังได้มอบอมิตาให้สุยโศกผู้เฒ่าอันความเบาแม่นบ่มี นำ ข้าอากาใจแล้วบัดนี้ว่าคนแก่ได้เมียสาวฝ่าวพาคืนเคหากระตุบตองน้อมองมัวคว้าแขนนางน้องเมียเพ่งบ่ได้แต่งนะแย่งใส่ฝาตูบน้อยบนเคยได้ว่าดังนอนจังว่าแก้วกำก่อนนางนาฏอมิตา เขียดเอ็นควรพระบิดาจังคอยมาบ่เขียนได้ นางกะโซกีให้ นะเหลือใจเด้ เหลือใจเด้ บ่เคยขาดวาสนาผู้ขาสังมาต่อยเจ้าตำเดียน นำ เขียดอยากเขียนนอแกงหอนอ่อนซ้อนเด้งโอ้ยมาได้กินแก้วเขียดอยากกินนอลาบก้อยผัดมาพ่อแก้วกับปู นะเสียดายเด้นะเสียดายเด้ ยอดสู้ผู้เคยหักเสน่หาเยี่ยมเอ้ยสิ้นสาตาบ่สมหวังนางจังได้พังทลายมา นะบุญบุพเพคงสร้างดอมสายผู้เฒ่าแก่คุณพ่อแม่ก็ต้องใส่ ว่าจำให้ ได้อยู่ดอมนี่ละนาศรัทธา โอ้ยน้อง
สา
เอออามิตาพัมพร้อมทำหน้าที่พันละญาบ่อิดหนาละอายใจ ว่าผู้ใดสิหัวหลอ พร้อมกับพ่อนอใจด้วยเสน่หาหักหอซ้ำว่าพอกับลูกหน่อยแนวสิต้อยแม่นบ่มี สุดแต่ใจในโลกนี้แม่นว่าอยู่นำพามไผกะถามซุ้มเซว เสื่อนใจหัวยาม จนเมียพามสาวบ้านจนว่าเมียไทยบ้านนะด่าเมียตนขาเข็นอยากให้เป็นน้อยเฮ็ดให้ได้คือนางไทยอมิตาหญิงสาวบ้านพร้อมหน้าพวกถือกดากลละหวนว่าผัวตนบ่เคยตีว่าหากบ่มีนางบ้าพากันไปลุ่มขาอามิตาอยู่ยิ้มทาเรื่องหน้าหน้า โอ้ยเสียดเย้ยยิ่งถอยว่าต่างแดน โคตรเสือมึงยากแขนจังได้แลนมานำเขาเอากับผีพงไผ่ผู้แก่กายบ่อายบ่บ่มีบ่ ผู้นุ่มแน่นผู้เป็นแฟนสู่เก่าละสร้างมาเอานอผู้เฒ่า ได้ลุ่มเบาดาปนาม นำ อามิตาแลนหอดบ้านว่าให้จมสิลมจับพามอุกตับได้เห็นนางผู้เราโท มานาย่อย เป็นอย่างน้อเพียงซอยมาควันตาจังได้จมแลนไปจมเจ้าอย่าให้ผู้ใดต้องมาต้อยเตียน ว่าสุมือนั่นเจ้าเคยอยู่ดีๆบัดนี้เจ้าเป็นหยังจังเหตุนาไข่มาขังยังขังยังไผเหตุสั่งไหลแก้วกูเลยนางกูเลย เหลือว่าอีแก้วกูนี้ไปจกโกนไม่สอดแม่งอดตอดมือไหลแก้วกูเลยไหลนางกูเลยนะเหลือว่าอีแก้วกูนี้ไปจกโกนไม่บาคำขากยอดคบมือไหลแก้วกูเลยไหลนางกูเลย นั้น เหลือไว้แก้วกูนี่ไปจุกคนไม่แตกกับแก่คบมือไหลแก้วกูเลยนางกูเลยนะเหลือไว้แก้วกูนี่ไปจุกคนไม่ดูแมงผู้ยอดไหลใส่มือไหลแก้วกูเลยไหลนางกูเลย เหลือว่าอีแก้วกูนี่สิมาโท มานั่งให้ ขันิ่งถึงสู่เก่าบ่นั่งเอ้ยหรือว่าเขาเอาว่าเจ้า นี่ได้ผัวผู้ล้อผู้โกสิมาแย่งมาญาติเอา นะอามิตากะจังเว้าจะต่อผัวสาลาไขว่าจะ ออกสู่ผัวควันเท่า ว่า อันขี้เข็บนั่นก็บ่ได้ตอดอันแม่งอดนั่นก็บ่ได้ต่อยกูนา เขาด่ากูนาเขาตีกูนานั่นละนาพามนา เออคือว่าอีหนึ่งนั้นมันมาจับแขนศอกกูยอกแล้วมันสับมากอกกูพึกโอ้ยอีนั่นแหงหาย อีหนึ่งนั้นผมแดงแดงจอนจอกเลียบเลียดออกใส่กูโอ้ยอีนั่นแหงหาย อีหนึ่งนั้นตำออดปอดดากขอดขอดมันกองก้นใจกูละตบใส่กูปะ ปะปะโอ้ยอีนั่นแหงหาย อีหนึ่งนั้นนุ่มยานยาน มันเต้นพาลานมาใส่แล้วมันก็เอากระปั้นฟาดดังกุบปึ๊กโอ้ยอีนั่นแหงหาย ว่าโอ้นอ พำเอ้ยกูอยากอายนอเหลือล้น จึงเฮหนนอกับตาวต่อแต่นี้เขาและน้ำสิเศร้ายุงแมนบ่หาน นะขันมีท่าสาใส ว่าต่างตีนนอใส่สวงกูเสียงอยู่ยังว่าเทียมข้างมาพังสองขันบ่มีกูสิคืนเมื่อห้องว่าเฮือนซาน บ้านพ่อแม่กูแล้วจังแม่นทุกแท้ แท้มันอุกแน่น ห่างมนุษย์ เอา โอ้ย เอ้ยนอน พามกะจังลูกโย ว่าเมตตาหวาน ตั้งแต่ไปขอทานมาสู่กินกะจวนบาขอท้าสาไปสิให้ยาจังให้ไปไล่ต่างทุกสิ่งอย่างพี่สิสู่ให้นางน้องอยู่สบาย อันว่าเขาและน้ำพี่สิต้องตักเองนะสิห้องเพียงให้นางฟังว่าความนอนอยู่ในมุงอานิตาว่ายังยุ่งเมียใส่ผัวเป็นกรรมก็หากว่าเจ้าขี้ขานสิคืนบ้านก่อนง่าย อีตาพามกะจังใหญ่สิเข้าป่าขี้ดีเพื่อสิขอสองสีที่อยู่ดงพงดาว หายใจยาว นอหายใจสั่นขันบ่ไปยานเมียจากออกปากเอิ้นสั่งน้องนี่เนาห้องมาใส่ก่อน นะไผสิหลอนมาเสือไม่หังยอมขังเจ้าจะได้นั่งไกลว่าขายให้แก่มัน ให้เจ้านอนในห้องประตูเหือนนอดเจ็บขันเจ้าปวดต้องขี่กระท้อหน่อยใส่เต็ม นะพี่สิเลื่อมนอไปทิมเข้ากับไม้มันเกี่ยงอ้อยห้อยยายใส่หนุ่มน้อยได้มาเข้าว่าความเฮียง นะพี่สิเปลืองนอไปเฝ้าไปไว้ ถ้าอยู่หน้าอีดูนอเท่าบาตันหาหุ่มว่าจุ่มจมนำกว่าสวานอสิพล ละเขตด่านเขหาย่างวนไปเวียนมาว่าสังเสียงนอเฟือฟันนางขอจบการที่หาโย ติกาไว้นี่ก่อนเจ็ดสิบเก้าบทตอนศิลาหลวงนอทอนี้สิปงใบ บ่ว่าหลายนั่นละนาสัทธาเอ้ ย โอ้ย นอม
สาธุ
สาธุ